รัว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  รัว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  อืม เป็นคนขยันค่ะยายเล็กเป็นคนขยันค่ะพอแล้วนะคะ ยายเล็กเป็นคนขยันตำมากจะสังเกตเห็นว่ายายเล็กตำทุกวันเลยค่ะพี่น้อง <laughs> จริงๆตำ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 น้องยงบอก บ้านรองค่ะไม่ใช่บ้านหลัก อ่า บ้านบ้านหลักบ้านหลักของ น้องนางชื่อว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวค่อยตามมาก็ได้ค่ะบ้านหลักเดี๋ยวค่อยตามมาก็ได้บ้านรอง บ้านรองก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวยายเล็ก ห้อยบ้านหลักไว้อยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวยายเล็กจะไปค้นหาเองเด้อถ้าห้อยบ้านหลักเอาไว้โอเคพอแล้วค่ะยง ยงพอแล้วแค่นี้พอนะคะเรามาปรุงกันค่ะยง โอ้ยบักพริกเกือบกระเด็นเข้าตาค่ะ โอ้ยยายเล็กลืมใส่น้ำตาลปี๊บลงไปพี่น้องน้ำตาลปี๊บเนี่ยใส่ ส้มตำนี่อร่อยมากนะคะน้ำตาลปี๊บบ้านยายเล็กเรียกว่าน้ำตาลปึกนะคะพี่น้อง <laughs> นี่ปึกเหมือนยายเล็กหรือเปล่าโอ้ยยายเล็กจะต้องโขกนางให้ ให้เข้ากันนะคะไม่งั้นนางก็จะกองอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะตะกี้ลืมลืมโขกไปพร้อมกับ พร้อมกับพริกนะคะอ่ะไม่เป็นไร ค่อยตามเอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร ลูกสาวใคร มาอยู่แถวนี้เนาะมาเรามาปรุง ยายเล็กจะใส่มะเขือเทศ วันนี้ไม่มีมะกอกนะคะยายเล็กจะใส่มะเขือเทศเยอะหน่อยนะคะสามลูกนะคะยายเล็กยายเล็กลืมเอามะกอกมาค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ ใส่มะเขือเทศเยอะๆเอาเนาะพี่น้องเนาะ อืมเดี๋ยวก็เปรี้ยวมีมะนาวด้วยค่ะ ใส่มะเขือเทศไปสักสามลูกนะคะอ่าส้มตำเราจะน่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยนี่มะนาวค่ะมะนาวลูกโตๆนะคะลูกโตๆเลยใส่ไปสัก อึบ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 สักสองซีกนะคะยายเล็กจะใส่สักสองซีกเนาะ นี่นี่อุ้ยหอมแห้งบักนาวหน่อยพี่น้อง ว้ายแค่ได้กลิ่นมะนาวก็น่าอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆส้มตำยายเล็กอ่ะอือหือ จากนั้น จากนั้น จะเหยาะน้ำตาลทรายลงสักนิดหนึ่งนะคะเพิ่มความหวานนะคะปึ๊บนี่แน่ อึบ มาแล้วจากนั้น ผงนัวตามมาค่ะส้มตำเราต้องมีผงนัวนะคะมันถึงจะอร่อยใส่ลงไปสองตักค่ะพี่น้องบึ๊บบึ๊บนี่ใส่ลงไปสองตักเลยค่ะใส่ลงไปสองตักเลยตามมาด้วยเช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คต้องเช็คนะคะเวลาจะใช้ ปลาร้าขวดนี่เราต้องทำการเช็คนะคะเพราะว่านางจะนอนก้นค่ะพี่น้องยายเล็กใส่ลงไปหนึ่ง สอง สามโอ้โห อุ้ยยายเล็กได้กินเค็มแน่ๆเลยวันนี้ใส่ลงไปตั้งสามนะอืมจากนั้นเราก็เริ่มบรรเลงเลยค่ะพี่น้องบรรเลงเพลงฉ่อยเลยค่ะ มา มา <laughs> มาสิมา ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแมวขอบคุณน้องยาค่ะหนึ่งขอบคุณค่ะน้องแมวยิ้มโอ้โห วันนี้น้องแมวยิ้มเอาบ้านใหญ่มาหายายเล็กเลยบ้านเล็กไม่พอน้องแมวเติมบ้านใหญ่ยายเล็กอีกขอบพระคุณมากค่ะแมวจ๋าขอบพระคุณนะคะเรารู้ใจกันนะคะป๊าดโทน้ำไหลล่ะพี่น้องเอ้ยน้ำแตกน้ำแตกแสดงว่าส้มตำนี่ได้ที่ละพี่น้องพี่น้องจ๋าคนไหนตำส้มตำแล้วน้ำแตกแบบนี้แสดงว่าตำอร่อยค่ะเพื่อนๆจริงๆเชื่อยายเล็กไหม จริงๆนะคะบางคนตำส้มตำไม่มีน้ำนะคะพี่น้องแสดงว่าไม่พอเครื่องค่ะพี่น้องโอ๊ยน้ำลายได้เล็กก็แตกมาพร้อมกับน้ำเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มึงแน่ล่ะอุ้ยน้ำลายซิมซิมซิม ชิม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  อืม อืม เหรอ อร่อยมาก อืมฮะ พอดีเลย <laughs> ไม่ต้องปรุงอีกค่ะอือหือมืออาชีพจริงๆนะยายเล็กนี่เพิ่นบอก ตำทีเดียวไม่ต้องปรุงอีกเลยค่ะแซ่บแล้วอืมอร่อยมากๆอร่อยมากๆค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห